อ่ะ action เธออย่ามาจะหัวเราะ วันนี้นะคะก็มีแฟนเพจแฟนพันธ์แท้ของดิฉันนะคะ เดินทางมาจากต่างประเทศเออ มลรัฐนครพนม
ฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงเนี่ย
อ่ะ กุ๊กไก่กุ๊กไก่เพื่อนสาวไม่ได้เจอกันมาประมาณสิบปีหลังจากที่จบปริญญาตรีนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแนะนำตัว
เจออีกทีว่า
อืม
แนะนำตัว
สมบูรณ์
ค่ะชื่อไก่นะคะโอ้ก็เรียนเรียนฟู้ดด้วยกันตั้งแต่สมัย
อืม
อยู่สารคาม
อืม
ก็ไม่เจอกันนานมาก
ใช
มาวัน่นี้แต่ว่าเป็นแฟนเพจด้วยนะคะ
อ่าแล้ว
ก็เลยวันนี้มาเจอสถานที่จริงการถ่ายทำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
มีพ็อปมีพ็อปด้วย
มี มี
ปาต้องโก ตะกี้เธอนี่อ้าว ก็ วันพรุ่งนี้นางจะ go inter ไปฮ่องกง
ค่ะ
เออ แล้ววันนี้นางจะสงสัยจะไปประตูน้ำ
ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวจะ make up ให้นางนิดนึง
ก็มาดูมาดูแนวแนวแนวแต่งหน้านะคะเผื่อจะไปซื้อของ
เออ อันนี้ก็ลงเซรั่ม
มาแต่งถูกนะคะอืม
เบาๆ อันไหนที่ยาวเกินไปเดี๋ยวจะตัดออก
เดี๋ยวยายจะมีการลบไฝให้ดูด้วย
ลบได้นะยะเขาใช้แป้งใช้อะไรลบแหมตะกี้
อืมเอ อ อันนี้จะช่วยทำให้รูขุมขนมัน กระชับขึ้นเล็กลง ผิวเวลาแต่งหน้ามันก็จะเนียนขึ้น
อืม
อ่ะ ซีรั่มซีรั่ม อันดับสอง
แล้วถ้าเกิดว่า ซี เค นี่เราจะไปหาซื้อได้ที่ไหนล่ะคะ คือถ้าเกิดว่าไปเจอบูธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อันนี้ติดต่อ ติดต่อดิฉันโดยตรง
อ๋อเหรอคะอืม
ก็กินคอมมิชชั่นเขาไปเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปเป็นสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ ก็เป็นสมาชิกไว้เรียบร้อยก่อนที่จะมาเปิดเพจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค มีหน้าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่นะ
กูไก่เธอไม่น่าถามคำถามนี้
เอาละ
มันล่อแหลมต่อความมั่นคงของเพจฉันมาก
เวลาแต่งหน้าเขาไม่ให้
อ่า
ไม่ให้พูดมาก เดี๋ยวมันจะเป็นรอย
พูดได้พูดได้ เอาเห็นไหมเห็นไหม
โอเคโอเค
ผู้กำกับเยอะนะเนี่ย
sorry
ผู้กำกับเขาบอกว่าเวลาแต่งหน้าเออเธออย่าพูดอย่าอะไรเยอะแต่ไม่เป็นไรฉันอนุญาต
อื ม เดี๋ยวมันจะเป็นริ้วรอยใช่ไหมคะพูดให้ปากขยับน้อย
อืม อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอาระหว่างรอ
ๆอ่ะ
อัปเดตชีวิตนิดนึงตอนนี้อยู่ที่ไหนทำอะไรสามีกี่คน
อ๋อยตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะคะสามีก็กำลังควานหาอยู่ <laughs> เหวี่ยงแหแล้วเหวี่ยงแหอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไม่ได้นะคะ
อ่า
ก็อยู่ที่บ้านนะคะทำร้านอาหารนะคะ
ร้านอะไรนะคะ
แวะไป
โปรโมทนิดนึงนครพนม
แวะไปนครพนมแวะไปทานเลยนะคะร้านยอดฟ้านะคะข้าวต้มยอดฟ้านะคะ
ขอบอกว่าข้าวต้ม
อร่อยมากค่ะ
ร้านนางอร่อยมาก ฉันเคยไปกินตอนไปบ้าน
เพื่อนๆไป confirm กันแล้วหลังจากเลี้ยงฟรีเขาก็เลยบอกอร่อยทุกคน
<laughs> ถูก ถูก วันนั้นแอบไปขอกินฟรีคุณแม่มา ไส้ตันด้วยนะเธอไม่ใช่แบบจะหากินได้ง่ายๆนะอืม
อื ม ใช่ไหม
อะไรกันนักกันหนา
ก็คิดถึง
อะไรจากกี
คิดถึงเด็กๆแล้วก็นะเป็นสิบคนก็ยังไปโบกรถ
อืม
จำได้นะคะมีครั้งหนึ่งแบบว่า
<laughs> เออ
จัดสรรเล็กๆเขาก็จอด <laughs> แล้วกลุ่มเพื่อนแบบว่าตัวยักษ์ๆนะคะสิบกว่าคนก็ขึ้นไป
เออสมัยนี้ นั้นเราไปเรนูนคร
โชว์เขาก็ยุบปึ๊บ ทุกคนก็เลยหันมา
เออแต่เขาแอบดีเขามีน้ำใจนะเธอ
หัน หันมามองหน้ากันว่าเธออย่าไปทำร้ายเขาเลย
เออ
<laughs> แล้วก็พากันลงจากรถมานะคะแล้วก็โบกคันใหม่
ระหว่างที่รอนางขยับปากแล้วก็ <laughs> ครีมเปื้อนปากนางไปเรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนั้นสนุกมากเนาะ
ใช
ไป่ทำข้าวหลามกินกันด้วยบ้านกอบกุล
เขาวหลามไม่สุก <laughs> พี่น้อยแบบว่ามั่นใจมากว่าเธอแบบว่าเธอทำเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เธอวิธีการเป๊ะ
เออ เออ
แต่ไม่รู้ปิ้งออกมาข้างนอกไหมข้างในไม่สุกอ่ะ <laughs> ก็แบบว่า
กินไหม
ก
กิน
ิน <laughs> ขอบคุณก็หอบหมอนหอบผ้าห่มมาให้นอนโอ้ยหน้าหนาวด้วยนะตอนนั้นอืม
เออกินเหล้าอุเนาะกินเหล้าอุเหล้าไหเนาะโอ้ยเลิศเลิศ มีใครไปมั่งอะ
เออ
เธอจำได้ไหมฉันจำไม่ได้
เออ ก็เนี่ยพี่น้อยสิทธิพรเออมีต้นอ่ะ
อืม อืมเออเออต้นต้น่ต้น
มีตาย มีต่ายแล้วก็ใครนะเออกอบกุลเนี่ยไปอยู่แล้วล่ะเจ้าของบ้านแล้วก็
เจ้าของบ้านกับคุณ
ใครอีกนะ ไป เยอะเหมือนกันเนาะ นางแอนนางแอน
เออแอนอ้วนแอนอ้วนอ๋อตอนนี้อ้วนไม่ได้แล้วนะ
เออแอนเคยอ้วนแอนเคยอ้วนเดี๋ยวนี้เธอกระหล่อมมากอืม
เออ <laughs> นางผอมนางผอมนางผอมแล้ว
เออ ประมาณนั้นแหละ
โอเคเรียบร้อย
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อยังนะ
ดูสวยขึ้นหรือยังคะ
เติมแป้งให้นางก่อน
หน้าฉันตอนนี้ก็รู้สึกว่าเรียบเนียนแบบเบาๆใช่ไหมคะ
เอ๊ะจักกีเธอนี่
ต้องเติมคิ้วเลยนะคิ้วน้อยไปหน่อย
เออเริ่มขาวละเริ่ม
เติมคิ้ว
คิ้วเดี๋ยวทำให้นางใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างคิ้วให้นางใหม่
คิ้วไม่ได้กันด้วย ไม่มีคิ้วให้กันด้วย
ไม่เป็นไรวันนี้กุ๊กไก่ใส่เสื้อสีแดง
ค่ะ
แต่ว่าฉันจะแต่งสีฟ้าให้นาง
อืม
ก็ไม่เป็นไร
แบบ ตาฟ้าปากแดงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออตาฟ้าปากแดง
ต้องต้องอธิบายไหมว่าแบบว่าหน้าแบบว่าต้องลบเหลี่ยม
โอ้แต่หน้ากุ๊กไก่ดีมาก
ต้องลบเหลี่ยมอะไรมั่งอะไรอย่างงี้
ไม่ต้องเพราะว่าหน้าเธอกลมแบบว่า
โอ้หน้ามันกลม
เออกลมพอดีฉันก็ไม่รู้ว่าจะหาเหลี่ยมไหนให้เธอ
ไม่ใช่คือลบความกลมอะไรอย่างงี้ให้มันเรียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋ อ จริงๆถ้ามีอุปกรณ์ก็เป็นพวกเฉดด้ง shading
อ๋อเอามาลงข้างๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
แมนแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะช่วย
อ๋อมันทำให้หน้าดู
มี shading ตัวนี้ของชิเซโดเก่า
อืม
ลงได้สีน้ำตาลอ่านั่นยังไงทำตัวให้เป็นประโยชน์ระหว่างที่รอ
อื มนี่นะคะค่ะ ไม่รู้มุมกล้องด้วย
กล้องฉันมันเป็นกล้องพิเศษกุ๊กไก่ advance มากๆเอาถมถมลืมตาขึ้นไปบนหลอดไฟถูกต้อง
<laughs> อ่าฮะ อืม มีความรู้สึกเหมือนไปแต่งหน้าที่ร้านเลยนะคะ
นิคมบางพลีไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
เหมือนแบบ cover เข้า cover mark อะไรอย่างงี้
อืม
แต่ cover mark จะเป็นแบบนอน <laughs> นอนให้เขาละเลง
ไม่แต่อันนี้เธอก็เออเธอนอนเธอก็จะได้ออกกล้องแล้ว
ไม่รู้เอา
กล้องจะไม่มีรุ่นตะแคงนะ
ไม่ ไม่รู้เอาอะไรมาโบ๊ะเรามั่งก็
อืมตื่นขึ้นมาสวยแล้วอะไรอย่างนี้ไปงานแต่งงาน
เผลอหลับไปเลยแต่งนานมาก
ไปงานแต่งงานเออก็อุด
อืม
ร่องอุดอะไรบ้างอะไรบ้าง
อืม
พอเมื่ออายุมากขึ้นเออริ้วรอย
อืมอันนี้หมายถึงว่าใช้แป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช้แป้งค่ะแล้วก็ตาม
อืม
กรามมาหากุ๊กไก่
ค่ะ กรามที่เคลียร์ข้าวเหนียวไปเมื่อกี้ใช่ไหม
เออที่เรากินข้าวเหนียวกับซุปบะหมี่ไป
ซุปมังมี่นะคะ ต้องแปลซับไตเติลด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นซับไตเติลให้ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นซับไตเติลให้
หมักมี่แปลว่าอะไรอย่างนี้คนเขาก็ไม่รู้ค่ะ
โอเค เอา
โหดิฉันชอบมากค่ะชุดนี้ไม่เคยกล้าซื้อเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้ชาติไหนจะใช้